เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาเนี่ย มันน่าจะเป็นความรักที่ เคยผ่านช่วงเวลาที่ดีต่อกันมากๆบางคนเคยแต่งงานบางคนเคยวางแผนที่จะแต่งงานหรือมันอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์หรือมันอาจจะผ่านเรื่องราวความเศร้าเสียใจเกิดการสูญเสียไม่ว่าจะเป็น เลิกลาหรือบางคนนะคะอาจ จะแบบกำลังคบกับความสัมพันธ์ที่เขาเป็นม่ายหรือคุณเป็นม่ายเนาะ หรือตอนนี้ค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไป มีความคิดถึงนะคะมีความ ยังกอดเก็บความรู้สึกดีๆอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเขาคุณอาจจะมีความทรงจำของเขาอาจจะมีสิ่งของที่เคยทำให้เขารวมถึงทำให้ตัวเองด้วยเนาะเก็บไว้ บางทีอาจจะวาดรูปเขาคุณแบบมีรูปเขาเยอะมาก หรือมันเป็นความสัมพันธ์นะคะที่เคยงอนกัน หรือว่าตอนนี้คุณกำลังรอให้เขามาง้อซึ่งเขาอาจจะกำลังง้อคุณอยู่ก็ได้มันเป็นโมเมนต์ที่กำลังน่ารักน่ารักเนาะบางทีอาจจะอยู่แบบช่วงในการเล่นตัวนะคะ แล้วกรณีถ้าคนโสดเนาะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายมองไปทางไหนก็มีแต่คนมีความรักเต็มไปหมด นะคะหรือบางทีก็จินตนาการว่าอยากมีความรักเห็นใครมีความรักก็อยากมีความรักที่หวานชื่นเหมือนคู่อื่นๆเขาอะเนาะ โดยเฉพาะความรักที่ มีความรู้สึกว่า อยากได้ความร้อนแรงเร่าร้อนคิดถึงนะคะบางคน กำลังคิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขในเรื่องของ18บวกกับคนรักช่วงเวลาที่เร่าร้อนช่วงเวลาที่มีความสุขรวมถึงบางทีฝันถึงเรื่องราวเหล่านั้นด้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ยังแบบคิดถึงยังทวินหาหรือบางคนเนี่ยกำลังอยากมีความสัมพันธ์ที่มันแบบ โรแมนติกแสนหวานแบบนั้นก็ได้นะคะ ในกรณีที่ทะเลาะกันอาจจะรู้สึกว่าอยากกลับมาคืนดีกันแล้วเพราะว่ายังคิดถึงช่วงเวลาที่มันแบบโรแมนติกแสนหวานแบบนั้นนะคะ หรือคุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังคิดถึงวันเก่าๆที่มีความสุขมากๆวันที่เขาเคยทำดีกับคุณวันที่เขาเคยง้องอนคุณแล้ว มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ คุณไม่ได้ให้อภัยคุณไม่ได้ให้โอกาสแล้วมันผ่านเลยไปจน มันเกิดเรื่องราวเศร้าขึ้นก็ได้นะคะมันเหมือนเป็นความทรงจำมันเหมือนเป็นเรื่องราวที่เคยแบบเกิดขึ้นมาแล้วเนาะ